จังหวัดอ่างทอง โดยนายวิศวะสศิสมิทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ขอเชิญเที่ยวงาน หนึ่งร้อยสิบหก ปีของดีเมืองอ่างทอง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองหลังเก่า เจ็ดนาฬิกา พิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง และพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีเปิดงาน หนึ่งร้อยสิบหก ปีของดีเมืองอ่างทอง ทุกคืนชมคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังมากมาย การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งของหน่วยงานต่างๆ และนักร้องกิตติมศักดิ์การประกวดพระเครื่องเมืองอ่างทอง การแข่งขันประกอบอาหารไทย การแข่งขันมวยไทยและมวยคาดเชือก การแข่งขันฟุตบอลของผู้นำท้องถิ่นและ วี ไอ พี การประกวดผลิตภัณฑ์และพืชผลทางการเกษตร การประกวดประเภทหัตถศิลป์ สนุกกับลีลาศการกุศล เดินแบบผ้าไทย ตื่นตาตื่นใจกับขบวนรันดี้ร้อยคันจากกรุงเทพ พร้อมรุ้นรับรถยนต์โตโยต้าวีออสและรถกระบะ ดี เอฟ เอ็ม Mini Truck และเลือกซื้อสินค้าราคาถูกมากมาย เที่ยวฟรี ชมฟรี งานนี้พลาดไม่ได้ ไม่ได้
ไปไหมไปเที่ยวอ่างทอง